เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ กำลังเห็น เฮ้ยออกมาออกมาออกมา
ให้ค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำวันละ300เอาไหม
เอาครับ
<laughs>
จะได้เลือกทำอุปกรณ์ใช่ไหม
ทักทายหน่อยเอา สลามอะลัยกุมเด็ก
Assalamualaikum.
Mari mana ini banyak ah?
Apa?
Mari Hajai ini. Mari ร้าน
Black Bridge
แรบบิน
Black Bridge สเต็กฮาลาล
จะเป็นสเต็ปฮาลาน ไร
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รายได้ที่มาถ่ายแบบวันนี้นะครับ ผมได้มอบให้กับคุณแม่ของเอเรนแล้วนะครับ ก็คือ ให้แม่เป็นคนดูแลนะให้แม่ของเขาเองนะฮะ วันนี้เขามีรายได้กับครอบครัวของเขาแล้วนะครับพี่น้อง นะครับแล้วในอนาคตเนี่ยจะทำเสื้อขายกำไรส่วนหนึ่งนะครับก็มอบให้กับทางครอบครัวของเขานะเพื่อดูแลเขานะครับ ทุกวันนี้คุณแม่เขาก็ไม่มีงานทำนะครับ ก็จะได้มีรายได้จากการทำเสื้อนะครับในอนาคตผมก็จะทำเสื้อขาย กำไรก็หลังหักค่าใช้จ่ายก็มอบให้กับครอบครัวของเขานะครับ ดีใจไหม
ดีใจครับ
นะ
ดีใจครับ
ที่ต่อไปจะมีรายได้แล้วเนาะ
ดีใจครับ
ครับ ฝากแชร์หน่อยครับ ต่อไปอาจจะมีไลฟ์สดมาขายเสื้อกับเอเรนนะครับ มี เขาเรียกว่าอะไรนะฮะมีข้อเรียกร้องมีเสียงเรียกร้องนะฮะจากแฟนคลับของเขามีเสียง request จากเพื่อนๆส่งแชทเข้ามาหาผมนะครับ อยากได้เสื้อที่เอเรนใส่วันก่อนนะที่ถ่ายรูปคู่กับผมนะครับเนี่ยผมก็กำลังคุยกับทางร้านอยู่นะก็ไม่น่าจะเกินอาทิตย์หน้านะครับน่าจะมีไลฟ์สดขายเสื้อของแกนะฮะ อย่างที่บอกไปนะฮะรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยกำไรจะมอบให้กับครอบครัวเขานะครับ
อาทิตย์หน้าช่วยอุดหนุนเสื้อผมนะครับ
ครับรายได้เนี่ยก็จะมอบให้กับคุณแม่
รายได้ ก็จะมอบให้คุณแม่
ครับ
กับผมครับ
โอเค อย่าลืมนะแฟนพันธุ์แท้จริงอย่าลืมซื้อเสื้อผมบอกเลย
แฟนพันธุ์แท้จริงแฟนพันธุ์แท้จริงอย่าลืมเสื้อผมครับ
<laughs> ครับอย่าลืมอุดหนุนเสื้อกันนะพี่น้อง รายได้อย่างที่บอกไปนะกำไรหลังหักค่าใช้จ่ายก็จะมอบให้กับครอบครัวเขามอบให้กับคุณแม่ก็เขาเองนะครับ